วานตลามันเจ้าเป็นอินเฮนลูก,กปัดมันเจ้าเป็นอันแล่นเนื้อพวะเนื้อาศักข้าวตั้งเขาไปอยู่มาสุขคาเป็นน้องผู้ิมยินเสยียงใต้ตีนนับยิ่กูจะก,กูปา้า แกมลีดตังสายลม้มอีกปาดังขาวลุงแนงเบิงเหลยมาหบทบ,ทบพมยาปีนอ,อกากะกวาดแทงวันหนึ่งเขาออกย้อนหาตตังหักแมตตาตังนิ่มจ้าตังโ o o m เชิอมวนเปียดตีลูกตีเทาลาพราเป็นเจ้ามาแต่อยู่ในะจุดตาสาอของขากกว่าห้างผ่านห้างมันสกกรรมค่ะคุกจะไรเมือกค่ะเป็นลูกอ่อนอกะเพราะว่าติกอดเวดป่าบนไหนเมื่อเขากวาดทบยาเมมัมนซอมตังคันนะ ตนป้ากันไหวบอกมือขึ้นดังเฮินกําเหลวครับกบเปิสกปากบพัวโกนเท่าโกนแก่ไหลลาดเหนี่ยวเขาว่ามือตึกกว่าเวทป่าปดทบยญาแมมานบนไหนมันเให้ให้เขาแก่นอําไรป่าในเขาอ๋อนวันเมื่อใด้เขาขาดัดมาโดยเปรตรู้ที่เป็นต่ํางาครับนีลายลอกลายตั้งหาป่าของเขาอีกปลาดังตั้งอันจะยี้สู้สั่งเขา,นะานเนี่ยพังไดไลยนเะสิพางเนี่ย เฮาขาดติมาเห็นกว่าจอมกันในร้องในคะ่ะมีไว้ในสมัยกัมลีกมากู้คานหาแต่จะเอาข้อที่หนึ่งโดดบปถึงข้อที่สิบเอ็ดขาที่ในเฮาขาดลายหานเจ้าเยสุดังเปตรูเนี่ยมีตั้งแปลกเปิงในตั้ง,งหันเจ้าืฮที่ในค่ะเจ้าเยสุมาจูเปตรูยอลาติเขาว่าเฮสูค่ายเฮซูยานพังออกกว่าอีกหนึ่ง มือมันจเจ้าดีหยวอตละก็เบื่อกลนนหนำกันอนะ่ะกลนก่อเดีมาพืชมาอีมันเจ้ามือมันเจ้าเข้ากว่าอยู่นะเฮอ,อยว้วก็สุดออกกว่าอีตึงหน่อยอ่นะลมที่อยู่น้อง,องกับลีเล่ก็พัดออกมากลนที่นั่งอยู่เนผัง่นก็แต่ลยยิ้นนำคำตราพราเป็นเจ้าลีลีนวันนั้นค่ะเปิดรูปว่ดตีป่าเงยปปียบปามามนํนำไรเสตัวค่ะวายเสเจ้าเยสูสัังสอน ฮอตดลาดังเกลียดชดปันโกดังหลายเยาเยากันนะมันจะลาติเปตรดูว่าเธสูพายือเขากว่าเนื้อน,น้ำปางหลายปุยอก็หวานเหลงหาปาไดากำลังดังือเป็นเข่งฮอตลาของเจยซูก็ในเฮซึ่งจะเป็นตีเปตุได,ด้เจาหาปาเขาเนื้อคอที่หาค่ะเปตุรัตว่าเสียเจ้า ข้าเรื่องหลายหวานเหตั้งขึ้นขะนาะดไม่ใสังนีเนี่เหมือนเจ้งว่าใครเถียงแปดอิดิดนั่นขนาดนะถ้าเป็นคนต่ำงานนะจ้าข้าหากินมานั้นน,ำน้ำหนองก็ลี่เลีนเนี่ยจิ้มเล็กตัวพ่อยหญ่จะเขาเป็นพลเนี่ยมาสังา่งอะค่ะหวานเหรุลงกว่าขิงกลางวันเปิ้นหาปลาขิงกลางขึ้นหลายๆายในกนเนาะอับถิบวนจากใครจากเนึ่ง,หง,หงไหนกยกตินในค่ะ มันเป็นปอกที่สองดิจุิสูห้องตตเปสซปอกที่หนึ่งนั่นก็มือโยหันลาติอันเดรวานั่นน่ะลูกโซ่ของพระเป็นเจ้าติเตมาหบข้ามตามบรุระแปดต่างกนล,ลกานะ่ยตี่นั่นจยิสูไปในห้องเขาครับมันจึงว่าเขาเขามาทบหลายๆปอกนั่นเป็นปอกที่สองดิจุยสูห้องเขาเมื่อเขาพายเฮเขากว่าตินำลึกเยาะสองก็พี่น้องก็หวานแห่ลงกว่า ไล่ป้านนำหนาครับว่าพี่น้องค่ะตั้งสองกโก้ป้ากันอามแต่อามว่าคะนะลองทังที่จุยสู่สั่งได้อะมันก็เปลียนจอมหนังความสั่งของมันเจ้าทั้งหมดเลยกันนะลองสั่งเสมว่าที่พระเป็นเจ้าสั่งนั่นมันปองว่าเป็นไล่กูสั่งกูเปลืองกันนะปุ๊บพระเป็นเจ้าสั่งกยกับโมกุลสั่งแด่ไม่ไล่กันนะจอมหนังที่เอาขาคู่กันนะ ก้นดีเตวีดป่าก้นดีแต่หวานแห่เนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยเขาหลูเลยหัวป่ามันอยู่ดีละอันที่สองเขาหลูห่วป่าเมี้ยวเนี่ยมันเจือกเยื่อสังป่าลูกเมี้ยวหนึ่งป่าก่อมเมี้ยวหนึ่งป่าปอกก่อมเมี้ยวหนึ่งกันนะอันที่สามก็หลูเลยมีตังเยื่นกันเมื่อก่อวีดป่าได้เขาไมจังอาธรรมาว่ากินเลยกินเลยกินไว้เลยเนี่ยเขาไมจังอาธรรมาป่าอะไรกันเนาะ วายสิ่งทีเปเจะวานเฮีไรป่า,ปานนาึ่นะเขาก็ห้องคฮือต่างลันเขมามมจใยเงียบป่าคืนฮือน,นสมัยเ้ากว่าฮือ่ังสองลัมเต็มเลยปา่ามันบอกว่าอะไรนำได้ะนะดนนดนขนาดน่ะดนยฮะปิดตูเฮ้จึงก็นละบันเนี่ยเจ้า้าค่ะอย่าไปมาจำค่ะแค่ตัวอยู่ห่งางค่ะก็บัว่า,าเป็นคนมีบุญอะไรโดยลูกค่ะเนี่ย ตกชุมรนดังองนตีป่าตังขึ้นนะกยกะเจ้าเขาเฮาขาเงียบป่ากลางวันข่าวว่าเจ้าเฮาขาดตึงเป็นเจ้าพระก็บว่าป่ามันอยู่ดีแล้วน่ะกูน้ำหูหรือสีพระกันนานกยดีหูเนี่ยไปตูว่วน้ะเจ้าว่าเพราะว่าจู่ๆสู้ว่วป่าดีอยู่นั่นน่ะมันอยู่ดีแล้วน่ะเจ้านักหูเจ้ากองคาเนี่ยมีวัวตดแปลดิสังส่งแมพว่าอยู่ในมันเจ้าตึ้งกบูเซิงไหน ข้าเป็นกุนมีบวระแปแค้นดอออกห่างไกลไกข้าสิก็โจอยสูขึ้นลาดว่าเขาได้เจ้าสู่เป็นกุนตีกนเงียบกนเหมือนเจ้าหนังเงียบปาลองนะครับมีสาปปาหนึ่งว่าหวางกันเพราะว่าเขาเป็นเป็ดตูด้แน่เขาอับดิวนะจาว่า,วา,วาอาจอยู่เขามาเหตุการณ์โฮมกันเดียว จะเขาเป็นกอดีจี้เนีย่ยว่าป่าอยู่ดีเลยยก็คาจะเป็นกอดีหวานเหพอเขากว่าขายเลยเงินมากเนี่ยก็แบ่งกันก็คึงๆนะคนะันนะอันไนก็รีบป้าจาดครับเพราะว่าวางปลอกนั้นก็วางก้คกัะนะมใจกูปอกกันก็เขาขาอติวุฒิว่าด้านเขามาอยู่มาตามาั้มจัดนจุยชูเนี่ยมันเป็นเส้นด่างปุนดาดีลกเลยอากโยปุนดาตัวเก่ามาหาจุยซูปุนดจุยชูติดปันอากโวพรดีมังกระทีเขาหนำหนำ้ำ อุนดาดีหาตั้ง zoom ซื้อมลปียョในล็อกกาไในะกุ้ยกาดีในเป็ดรูมเลยวนเจ้าหนังในมีตั้งนั้นต่างกจูพราเด็นเจ้าแต่แะกันนะเป็ดรูก็ทราบข่าวว่าเขานเน,นี่ยะนะอันไรเป็นก้นตีตีป่าหยบป่าตีหลีตีชุดกันนะไม่บอกว่าคขาอันไรเป็นก้นตีแก่แก้นตีแ้าที่สุดในด้านนั้นเป็นตำงานโจอยูส่สูเลยสอนว่า ตั้งอันตีป่าอบปาน,นั่นนะมันหลุดตีป่าโยป่าจอมหนังลอกลายที่จูยอีซูซังเหมือนกันในคณะนะตั้งอันเขากติดดมาตีโกนคืนเมื่อกว่าเมืองกังเขาถ้าเขามาหาบ่าตั้งเกียรชดหรือตั้งอยู่มาตั้มเสินในจูยอู้เนี่ยเขาหลุดเห้จอมหนังลอกลายของพระเป็นเจ้าที่ในปนนตุลยฮนัตมาเจ้าคานสองกนะันะในวันนั้นคะ่ะเขาตีโกนจอมหนังลอกลายดี จเยีสูเลยตำข้าวอไว้ลวยอาณาตันโคบินเงินมดจังเจ้าเปดตู้ตีกนวันเหลวเลยสามเหงค่ะในเป็นล็อกไลน์ในั้านตีก้นมาห้าบอตังเกียดขวดขึ้นมืออยู่ในเมืองกลางเอาเมืองกระเด็นข้ามสากออกพระเป็นเจ้ามันนํ่ใจล็อกไลน์กนมันจะ่ใสตีปิงยากวนกุยกะมันเป็นทางจ้อยแถมของวิญญาณมดจังของพระเป็นเจ้าเขาพี่น้องค่ะ ตั้งอันเตีตีโกนัยขนะนะมันน็ไม่ใช่โจอยู่สู้กันนะซาดานมานัทก็เปลี่ยนตำงาเหมือนกันครับว่าซาดานมานัทมันเจ้ายอยู่สำคัญล่ะพราะในเรืง่งเยื่อของซาดานมานัทนั่นก็เป็นเครื่องเปิืองล้อก้านนะครับเงินข้าผ่านตายตนะกา마ตนะกิเลสามุนสเละนะฮะได้เป็นเยื่อที่ซาดานยืนบันโกนเอาค่ะเยื่อของโจอยู่สู้มันเป็นสังะนะ่งอะไร เหยื่อของเจยิูได้เป็นเสาลักว่ามือขนนนะั่เสาลักว่ามือกันนะที่เสาลักว่ามือนะั่นน่ะเขาขัดเลยรับตั้งเกจชดเมื่อในบ่มมีเสาลักว่ามือเขาก็ยังตกอยู่แต่อาณาจักรมันนั้นบวชอยู่ป่าระเปงแลตตมมอเปดนะ้ำหมอพายอะไรรวยตังตายของเจยิซูเหนือเสาลักว่ามือมันจะตายหลายๆครับลูกก็ตังตายขึ้นดิบมาเมื่อทนถึงสามวันในข่าแหละที่เหตเราขดเลยรับตั้งเกจชด กำนิยมกาสืบโดยพอที่12ถึง16เป็นลองดีเจาเยซูยุดยาบันปนตูดยอการตีหลีกที่ชุดนะกกาปานนั่นคันนะมันเปลี่ยนตูดครับกว้กันะกาปาน,น,นได้นเไม่ป่อหลีกกันอกครับซ้อมหนังที่เขาคเคยอ่านเนะยามเฮดวาดคันเนาะที่จับแสงอันดางลองดางกวนเปลี่ยนตูดครับ ปกวนก็นั่นถางว่าตัวเจ้าเก่าเป็นตูดเขาก็ดีกว่าจูบเปรอะเฮกเปล้ะเฮกก็ดีเจ็ดตัวสิบสี่วันค่ะเพราะว่าตีีเขาถางว่ามันเป็นตูดนั้นมันควากออกกว่าไนงะมันเป็นตูดแต้ไนงะกันะปลอเฮกก็ดีปืนข่าวก้นใยก็นั่นก็อําม,มีอักขวางดีๆขึ้นไหวปอกมือขึ้นดังเฮินปุ่นด่าลยมือกอดลูกกอดเมสั่งลาดข้อความดีขอความหวานบันนะไหนอืมไรครับ การะไลสส่งซื้อพากุ้นเป็นตูดเยวก็ออกกว่าอยู่นอกเวียงพ่นพอถึงกิ่งกลางน้ำมาก็ที่เป็นเมยเป็นลูกป้ากันเอาเขาเอานำกว่าส่งวันเขาเลยอยู่ไกล,กล้ๆเสียก็มุงด้วยเมย่มุงด้วยลูกของดูเจ้าเก่าเยาก็เลหันลูกของดูเจ้าเก่าใหญ่ขึ้นสูงขึ้นมากุ้ยกำมีอควางอุนดาเ้มากกอดเขา มันเป็นตังต้งถุกข่าขานจายแต่แต่ปุนดาปกกนที่เป็นตูดกนะันนะนวันเมื่อไงคะเมื่อละถึงตูดในสม,ยมัยย้ำดิตีเยืองถึงคนมีวัวระแปดเขาที่แต่มันตั้งอันเป็นคนมีวัวระแปดนะ่มันหนาเลยเสยตัางอันเป็นตูดกันนะเพราะเป็นตูดได้พศตายเอา่ตูดก็าหายเอาค่ะลูกกล้ยกับโบวเป็นคนมีว,วัวระแปดไหวเสียตายกว่ายาซัมเดลกว่าขามตามวัวระแปดนะั่หมดภัยมาหลายต่อจูคะ่ะ มจะจแกบกันหนึ่งสิบจัดเจ้าจันจะ๊ะคัต่อจเนี่มือกใจที่เป็นตดเป็นตดเตมกว่าดังตัมือเขาหันจกีอมมาเนียเก็โกมโลงเหยียก็ลาตาย่วะพเากเป็นพอจ้บ่นอะไรจังจะเขาเหตุเ่าขาขหายเลยอ่ะพัง้อ่ะละ้ยืนมือกว่าเติเขาอะ อามีคนก็เลยที่หัดเอามือมาเตอมาถูกเขาครับก็เปิดโกจับตูดเขาอุ้ยกาจูส่สูยืนมือมาเตอเขาลาที่เขาว่าเขาเปยงปอจ๋ยายเขาหายตาย่อกาตูดมันก็หายกว่ากำเร็วอ่ะพี่น้องครับก็เพราะฉะนั้นวันมันนี่ยเขาการล่าที่เป็นคนมีวนะุฒะเปีดเนี่ยเขาหลุดเลยขามด่าง,งานจูสิสูมาเตอมาคือเขา พอเขามีด้างนตัวทบตาหัน้วด้านจุยสูดเติคือเขาคำว่าอไรอยางเขาแต่มีตังมันจาว่าวัวตัดแปดนจุตตาสักของเขาเลยขามร่างอันสุปลอดล่างเหอหายอ่ะเจาเขาจุยสูมีอันหนาใหายกาดต,ตูดอะไรังหนึงวัวตัแปดอยู่นจักรกนเาขาคาเนี่ยมันจะมีอันหนาหยุดยาบันวัวตัแปดในจุตตาสักของกนเาขาอะไรแต่น้องขาหันอยู่เนาะ มือ่อกุนกนหนึ่งมาอยู่มาตำเจ้าเนจุยสยูออนดังแต่อยู่มาจุย่ยซูอ่างจีงจลิกตาเป็นเมียวหนึ่งคะัมอลานาะวางก้นะผู้ต่อไปตีนนี่มันหลาอะไรเซ็งๆกันนะกุ้ยกับมือมาอย่มจุยสยูในะลืมมดอะเป็ี่นน้องค่ะความหลาดียามหลาน,ะนะนั่นนะนี่ก็เป็นรองอันดีอ้ามแต้เต้ว่าวาะนะกันนะกบในเขาคาถึงข้อที่สิบเจ็ดต่อไปถึงข้อที่สิบสอค่ะใน,นส่ําเป็นรองของจุยสยูยากุนายผัก ก้นตินตายมือตายแต่ว่าเังไหนก็ไรครับก้นตินตายมือตายนี่มันจวยตู่เจ้ากล่อมเลยมีกนใจสีกอะ่ะป้ากันเชิเข่งแล้วก็หามมาจุจ่วยส่เขากว่ายากหลังคาเงินเบือนคะนะก็บอกว่าตีหิมพักตู่นั่นนะกนะ้นเต็มกว่ามดมันจางเขาเขาคืนกว่าดังหนึ่งหลังคาเงินเนี่ยวก็ยากหลังคาเงินเบือนแล้วก็หย่อนก้นใจคนในลมมาเม่อเ่้าอยสุหัน จอยสู้หลอดว่าลูกเอ๋ยบัวระแปดมาไหลาขามร่างอันปุดวางคงว่งหอดปั่นยาอ้าโลเป็นหอกค่ะพาลีเซวะชาหมองจามถม่าเมื่อเลยยินความกำเนิดเขาหับขำเลยเขาว่าจริงคะอ่ะโกนก้นไอ้ทางเรียกดูกลายพระเป็นเจานะ้าหน่ยมีพระเป็นเจ้าวเว้ยดีปุดวางคงว่งหอดปั่นบัวระแปดโกนไรหน่อยค่ะต่างวัวดีอยู่นะำหมักอ,อ๊อ,อกเขาอยู่น้ใจเขาเนะี่ยจอยสู้หูกำเนียกันนะจอยสู้ขึ้นถามเขาว่า ตางันดิลาดที่คนต่ายผากเลยว่าถ้ามื้อเก็บกินชาติมาแวกเจ้าก็มือขึ้นเฮือนมาต่าซ้ำตางกว่ามันว่าวัวตะแบดมาไหลค่ำตางันปูดวางควางรถปั่นยวแนอันละดีง่ายหรือเสียนละุนดกนด้งันลาดว่าลูกเอ๋ยวัวตะดมือคตงันปดวางควางรถปันยาอันนั้นงายปุนดกนก็เบิมหันคเนาะที่จลาดว่า ลูกขึ้นเก็บเกี่ยวชาดมาแบกมือเฮือนตานี่อันนั้นได้ยากอบวัดเป็นตัางเฮ็ดตีหลัหวเลยตัวหันด้วยตาตีดีอานนะเมียวหนึ่งคบเจเยซูอยู่ที่ละพาลิเสียมอยาม่าจำรำมาจะตูแกป้ปลอเฮกอยู่ที่นั่นค่ะนะที่เขาอยู่จะปุนดนเดอยู่ถ่อมตะลามนั่นก็ปุนดนเดยุกยองยองยอเมื่อไรหันตั้งหกักและพุ่งตันโคพราเป็นจ้ะ ก็น่ะ,ปะเปิดให้เปิดคัดแต่เทียงไปได้ไม่ด้ง,างถางเทิมอยู่ตาเสกดีอันเดตีนี้จะเห่นสูก้ก็ลาติกุนตายผากได้หวะลูกคืนเก็บเกี่ยวชาดมาแวกมือขึ้นตากุใแจก็เลยก็ลูกคืนยังก็เก็บเกินยชาตมาแล้วก็แบกเกี่ยวชาตแล้ก็ไปออกกว่าเนื้อเกณ่นเนื้อกางเขากุนวันกนุเมืองตีไยหนันเนี่ป้ากันยกยองยองย,องย,องยองต่างกี่สวชุพระเป็นเจ้าเนาะพระเป็นเจ้าป็นประรแพทมาอยู่เนื้อเกกลางเขาเนี่ย กุญซื่อจัดเจ้าคืนในเขามีด้านตัวทพบตาหาันจอมพลาเป็นเจ้าคันรู้โอยกะประลอเหตุเช่นนั้นกะเขาเปลี่ยนป้านวัดเมือนในคณะนะมีกุนดีตายผักน้ำหนัเขาตายผักซึ่งขาานาดนีเขาตายผักที่เขามาถึงจะหยุสู้อะไรนั่นนะ่ะก็เป็นว่าผู้ของเคืงเปิงล้อก้านนี่ค่ะเหตุหาเขาเหมือนเจ้าหนังเป็นกุนตายผัก มั่ถึงพระเป็นเจ้ามันหลุดเลยมีกวนปามาเหมือนเรื่องหนังกวนตายผักก็เนี่ยครับมีกวนปามาสี่ก็ก็เป็นเรื่องหนังไงพระเป็นเจ้าหลัวกวนดีเอานํำคำตลาพระเป็นเจ้าปืนออกกว่าเหมือนเรื่องกวนสี่ก็ตีหามตีปากวนตายผักมาในกันนะเขาหลัวงนำคำตลาพระเป็นเจ้าขอหมอกลัดหากกวนนางหลายเลยหัวเจ้าหยิงสูเดียวเครอยู่มัดเนี่ย เป็นเจ้าพระที่อาศลิบอยู่เป็นเจ้าพระที่มีอาณาตันโคโปรทวางควางหลอดปั่นบัวแปดแต่เป็นเจ้าพระที่มีอาณาเล็กๆไข่ปุดปั่นหูเจะมาอาศักมาแต่ไหนเจ้าหญิงสู้ขาเข,ขาขาเหมือนเจ้าหนังกวนสี่ก้อนนี่ครับป้ากวนมาหอดแเวถึงเจ้าหญิงสูกับเนิดข่ามาถึงข้อที่ชาวเจ็ดต่อไปถึงสามสิบสองเจ้าหญิสูห้องมัดแถนมาเป็นตะปีมันเจ้าครับ มัดแถดที่ขาอยู่ดีซุ่มเถงเก็บขอนของมันค่ะนะสุยสู้ก็ถึงเยาห้องมันว่าจอมบาลังเข้ามาตามันก็จุนกูสำกูเปิงยาก็จอมบาลังสุยสู้กนันเหลือกปอย่อกนึ้นนั้นค่ะเมื่อถึงขิงโหคัมมาค่ะนะบุญดีเปลี่ยนตั้งอันปันมุนเลสลสวีสู้มันเฮ็ดปล่อยกินจอนเฮ็ดจึงค่ะนะ มันกว่าปางโกนเก็บขวัญหนังกันเนี่ยมาเข้าปวยกินเกลีที่มันเฮ็ดขึ้นปุณดาริปันมุนสิริเจอีสูปุนดากลืนเนี่ยเดีเยวินตลาดังเกจชอดลองเจอีสูปุนดาเดี๋ยหยาบอกตั้งเกจชอดเหมือนเสื้อหนังเขาทีนไหค่ะมีาริเซมีเสียเหมืมอนกันถรามะแทงเขาป้ากันมาสอบเช็ดตีตะเปจเจีสูว่าด้วยลูกก็ไปสังสูดังฉลาสูเนี่ยสมมากินข้าวจอมโกนเก็บขอน คนมีวัวระแปดเขามาดกนเก็บขอนในะเป็นคนมีวัวระแปดคันนะกูเบือเป็นคนเต็ดเต่งเบิเือนก็กดกินของเคนเตะเตะขันนะกนะุยกาดดินไนคะ่ะเจ้าเยซูแเกจเขให้กางคนมีวัวระแปดเจ้าเยีสู้ว่าจ้งคะ่ะบคนอยู่ะะลีเนี่ยหลูดเสียโมยาเออคนอยู่ลีไดมหลูดเสียโมยาเนี่ยครับ มันบอกว่าตัวเจ้าหญิสูเนี่ยเป็นเสียมอยาหลงเป็นมอยาที่หยาีแยก้อยกับโมยาที่หยางแเนี่ยเต็มกว่าเลยยาบรนกุนดีเขาว่าเขาอยู่ดีอ่ะมันเจึงพาริเสลเสียโมจ้ามธรรมะดังหลายกันนะสมัคยั่นดีของพระเป็นเจ้าเนี่ยมันมีไว้ปุณากุนดีหันตั้งหลูของตัวเจ้าเก่าว่าตัวเจ้าเก่าเป็นกุน อันอยู่ลีไมนบอกว่าตัวเจ้าเก่าเป็นคนมีวัวระเบียบพอว่าเขาขำว่นว่าอาขานนอยูลีไหนยะหนึ่งดาวรูตั้งจอยแถมตีพลังนขานะพอว่าเขาคามีตั้งวัวจรงหรือไงบ้นงไหนจริงมันเหมือนเชงว่าเขามีตั้งลูตั้งจอยแถมตีพลาอย่าเขากระจอาซากลิบอยู่บุนด้เหิจจ้อมหนังอาหลูของตัวเจ้าเก่าตีเต้มันก็ตั้งอันหิจจ้อมหนังอาหลูตัวเจ้าเก่าเนี่ยมันเป็นตั้งอันป้าเขาคำไปนันเสียนตั้ง ดีเดียวพอถึงตั้งรู้ตั้งเหล้วน้ำหมอพายง่ายลงกันนะหรจะเรียกจ้องบวกคนก็หล่ะถามว่าตัวเจ้าเก่าเนี่ยเป็นคนลีพอมต์ต่อบไม่ับลู้ตั้งจอยแถมดีก่นดีพลาดอย่าเงี้เขาได้เห็นเราก็เหลียวในี่กันนะอ้าลูกดีเอลูได้แต่ครับว่าเป็นเช่นนั้นกันนะก็เห็นกับพวกบางคนก็หล่ะพูดถว่าอ้าตัวข้าเนี่ยไปเป็นว่าเปจุ่มใครมีตั้งหยุดย้อมอยู่ ข้าเป็นควนมีวัวระเบ็ดเขาเขาใคยปล้นสิวัวระเบ็ดเขาจอยตัวเจ้าเก่าปอนวัวระเบ็ดมาเลยตั้งดูเลยตั้งกำทั้งจ้างของข้ามันเป็นเปล่าจุยสู้ปล้นจอยข้าเลยจอยสิกันี่ยไล่ได้ค่ะมาหาจุยสู้เลยตั้งเก็บยอดได้ข้ามาถึงข้อที่สามสิบสามถึงสามสิบห้าคันนะในเป็นรองดังดี ตาเป้ของพาริเสก็อึบด่างกินสุดต,ต้องตะเป้โยห์หันก็อึบด่างกินสุดต้องเป็นสงังตะเป้เจเอเยซูมอึบด่างกินสุดต้องไหนกันวะเจอเยซูหลับว่ามือเจ้าบ่าวลูกคาอยู่จอมโวยก็มันอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวอวยก็มันอ,อึบเขาเลยจึงหนังหืนนะครับไหวเสียเจ้าบ่าวมือยาวมือนั่นน่ะไต้ก็เจ้าบ่าวเดี๋ยวอึบด่างกินปุ่นดาลิสุดต,ต้องตึงหาพลาเป็นเจ้าเจ้าได้เขาอะมา่เดี๋ยวอึบด่างกินก็เยอมอึบด่างกินก็เยอมขานาะด ลองดีเขาหลูไรเฮ็ดนั่นนะ่ะเขาหลูไรเป้าน้ำคำตาาพระเป็นเจ้าเนี่ยออกกว่าลัดในทีแมงบันเพื่อนมจะว่าอึบตังกินชุดต้องกุ้กะไม่ไลยเอาน้ำคำตาดาพระเป็นเจ้าออกกว่าลัดในเปื้อนเลยมนันนั่นไ่ใจเสื่องนัง่นนะจ๊ะกลยมาถึงข้อที่สามสิบหกต่อบอบถึงสามสิบเก้าครับนีเป็นรองของซอมาเอากว่ากุ๊บซือเก่าอีกบดาง ถงน้ำหมักจะปิดหมากเขาจสุรัตวามีคนก็เหล่าเอาเสืพามใหม่ในคณะมาแกะเอาเยอะก็เอากว่ากุุบดีเสื้อพาเก่าเนี่ยมีบริเวณจุงนั้นว่าไงจึงเสืพามนั้นติดขาดเสืพามใหม่ที่เอากว่ากุ๊บเสืพาเก่านั้นมันก็มงามกันเนื่องจากนั้นก็เพราะว่าเขาขาดเดาวน้ำหมักจะปิดหมักในคณะกว่าใส่เนื้อทูนังเก่ามันมีแอลกอฮอล์มันด็ดเกลื ถุงนังเก่าซะมันยืดเดี่ยวตีให้ถ้าถุงนังแตกน้ำหมักสปีดกอโูอําว่าถุงนังม่นมน,น้ำหมักสปีดกอกกติดซุ้มกว่าหลายๆน้ำหมักสปีดหมาหลูไรใสในถุงนงังหมักนะครับอ๋อในะคอที่สามสิบเก้าค่ะเจ้อิศุราดว่ามีก้นก็เหรอเมื่อกินเหล้าเก่าเยี่ว่ะเขาได้ห้กินเหลาา้าหมักนะครับก็บรเขาวว่าเหล้าเก่าที่มันหมองไว้หึงๆนั่นน่ะ ดีเซเลาหมากใน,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 นการน,นัน้นไม่บอกว่าจึงก็ล่ะไม่บอกว่าสภาวะภายแต้มของโกนเนี่ยมันเกี่ยวกของเก่าเกี่ยวกศาสนาเกา่าๆเกี่ยวกตั้งกำลังแก่งเกา่าๆเกียกเ่ยวกับเ่าเก่าๆเกี่ยวกับรกลายดังอันอสังคีตอยู่เก่าๆมันเหมือนเจอกันมาคุยกันที่ในจุสูฯว่าเขาป้าอันมามาเผาถึงโกนลอกกันอันมาที่ว่านั้เป็น เป็นข่าวตราดังเกจชดไม่เจะปิ้งหยับตราคะ,นะันะเป็นข่าวตราดังเกจชดยกก็เจอเยซสูไ้ไม่เลยมาปุ่นดาเดเอาเสือมามากรุบดิเสือเก่าเนะี่ยมัจะอม,เ,ม,มเจะมาไหมมเจะมาเกลิดปิ้งหยับตราพระเป็นเจ้ากวุวยการม,มาปุ่นดาเดเอาอาซาของมันเจ้าเนี่ยซากาบลูเป็นเครื่องปลูกจอกปุ่นดาเดอถูดเอาก้นเขาเป็นก้นซื้อตอวายสมันจ้ะตายอ่ะมันจ้ะลูกกะลังตายขึ้นดิมา มันจะมีตังสีตโตอบอุ่นคนกวนนั้งหลายที่อยู่มัดตั้มเสร็จนจู่ชูเขาก็เป็นกวนสีตโตเป็นทุ่งนังมักเรียก็เป็นน้ำเหลามักจะปิดหม,มักเจอนเก่าคะนะใน,นเอพเพตค,โคันหาคดีแปดค่ะอย่าเมาเหลาน้ำหมักจะปิดติๆให้เธอสู่ตกซุ้มโวยก็หัดเต็มเลยวิ่งเห็นหมดอจังท่าเป็นเจ้าไม่เอาแยกอันเก่าโวยนะเอาอันใหม่ มเมาเลาก็เยหน่าว่าว,วิ่งเห็นหมดจางของพระเป็นเจ้าในวัน,าวานเหมือนได้ค่ะจุยสู้เลยจวนมาจอยกวนเาขาเขาเลยหับตั้งเกอศลุยตั้งอยู่มาตั้มเสาร์ในมันเจา้าในตั้งเฮ็ดของมันเจา้าหนึ่งสาวรักว่ามือวายเสียนั่นสามวันลูกกำลังตายขึ้นดิบมาเป็นล็อกไล่หมาเป็นข่าวตะลาอันหมาไม่จะปิงหยับตล่ละก็เยหน่ว่าเป็นเกจูตะลาของพระเป็นเจ้า ็บรรนนั้วันเหมือนกนค่ะคนกูก็มีอักวางกุนดาดมาหาเาโจทยสู้นั่นก็มีอควางที่็ดเทียงไปตั้งเกอดขึ้จทยสู้ป้นหาคนกูก็แทบตัดสินจะรวยตูสูงหาแทบจะเสินจะหาบ่เขากระเลยอาสาเท่าะเขาแตบตัเสินจะเทียงไปเขาก็ิดเลยขามด้านจีอย่างปันตามตกว่านะหมบหายเงไล่ล เขาแตบตัดสินใจเจ้านังคือเขาเต่อะไรอามากขามเจ้านังนั้นเขาคำีต่ังต่างกี้สู่พระเป็นเจ้าดีไลเปลี่ยนลูกล่างของพระเป็นเจ้าย่อก็อย่าไปลืมปูนพอรอนต่าวหุ่นเขานั่นก็รู้เลยเอาตละลาตังเกจจอดข่าวลีสืบสีรดนี้เพียงแมงปันก,ก้นกูกก็ค่ะทีหมอป่องเสงแรงจกนภาษาความหลับตายเอาขากว่านาวานเหมือนนายย้อนหาตังหักเมตตาตังนิมสจ ตางโจมเสื้อมุนเปียกตินลูกตีเถาลาภราเป็นเจ้ามาแต่อยู่นัจุดอาศาักของเงาขาคากว่าห้างผาหัางมันเสกกรรมค่ะมาสูงค่าความตลามันเจ้าเปลีน่นแห้งลูกปัดมันเจ้าเป็นอันแหลงเนพวกในอ้อ,อาาักเขาตั้งเขาไปอยู่